จวมกรูแบบโบราณเขมรนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเคารพการบูชากราบไหว้นะคะ อันนี้เป็นจวมกรูแบบเขมรโบราณที่มีการสร้างถวาย แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องบูชาระดับสูงนะคะ ผู้ปฏิบัติหรือผู้ที่มีความเข้าใจมักจะสร้างจวมกรูนี้นะคะเพื่อสักการะบูชา และเป็นที่สถิตของเทวดา และยังถือว่าเป็นเครื่องสักการะบูชาอันสูงสุดด้วย ในนามของเครื่องสักการะทั้งปวง และเป็นเครื่องสักการะที่ตั้งอยู่ได้ตลอดทั้งปี นี่ก็คือเครื่องสักการะบูชาจวมกรูที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมีร่างกายแข็งแรง ผาสุก แล้วก็มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ จวมกรูจึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่แทนร่างกายของมนุษย์ และความสุขความสำเร็จ ความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณของมนุษย์เช่นเดียวกัน นี่คือจวมกรูของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมร จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ หรือแถบอีสานใต้ทั้งหมดนะคะ และก็ได้ถูกมานำใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาด้วย